จากจังหวัดอุตรดิตถ์พาคุณผู้ชมลงไปเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกกันสักหน่อยนะคะ ไปดูการแข่งขันสุดยอดสำรับไทยค่ะที่เมืองสองแควกันค่ะ เชื่อว่าทางด้านของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดพิษณุโลกค่ะ รวมถึงหลายหน่วยงานได้มีการจัดการแข่งขันสุดยอดสำรับไทยเมืองสองแควค่ะ การแข่งขันสุดยอดสำรับไทยเมืองสองแควนะคะ ภายใต้โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสำรับพิษณุโลก ส่งเสริมอาหารพื้นถิ่นค่ะ ซึ่งก็ได้มีการจัดขึ้นที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก โดยมีผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารชื่อดังจังหวัดพิษณุโลกนะคะ หลากหลายร้านค่ะ ก็ได้เข้าไปร่วมการแข่งขัน แบ่งเป็นการแข่งขันหมี่ซั่วผัดไทยนะคะเจ็ดทีม และเมี่ยงคำสามทีมค่ะ ซึ่งก็มีเกณฑ์การตัดสินนะคะ จะมีตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบ การเลือกใช้วัตถุดิบ วิธีการทำรูปร่างหน้าตา แล้วก็รวมถึงรสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ
สำหรับการเลือกเมนูในการแข่งขันผัดหมี่ซั่วนะครับเนื่องจากเป็นเมนูที่เชื่อกันว่าเป็นอาหารมงคลนะครับกินแล้วชีวิตจะยืนยาวเหมือนเส้นหมี่ซึ่งในจังหวัดพิษณุโลกมีโรงงานผลิตหมี่ซั่วที่ยังใช้กรรมวิธีในการผลิตแบบชาวบ้านตัวหมี่ทำมาจากแป้งสาลีน้ำและเกลือที่ผสมเข้าด้วยกันแล้วนำไปรีดเป็นแผ่นก่อนทำให้เป็นเส้นแล้วนำไปนึ่งต่อด้วยตากจนแห้งก่อนบรรจุห่อเพื่อเตรียมจำหน่ายสามารถนำไปทำได้หลายเมนูนะครับเช่นผัดหมี่ซั่วก๋วยเตี๋ยวน้ำหรือจะเป็นผัดไทยครับ
ค่ะในส่วนของเมนูเมี่ยงคำนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารแนะนำในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ เนื่องจากว่ามีส่วนผสมอุดมไปด้วยสมุนไพรที่มีสรรพคุณนะคะในการส่งเสริมภูมิคุ้มกันและต้านเชื้อไวรัสด้วย โดยเฉพาะมะนาวหั่นพร้อมเปลือกนี่แหละค่ะ และหอมแดงนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีสารนะคะเฮสเพอริดิน สารรูติน และสารวิตามินซี ช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์ของร่างกาย ช่วยลดอาการติดเชื้อในอวัยวะต่างๆได้ซึ่งก็สำหรับการประกวดนะคะ ชนะเลิศประเภทผัดไทยหมี่ซั่วค่ะ ก็ได้แก่โรงแรมเมืองพระโรงแรมนะคะเมืองพระพิษณุโลกนะคะ แล้วก็วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก ส่วนประเภทเมี่ยงคำค่ะ ได้แก่ร้านอาหารช่อมาลีค่ะ
คือยอมใจความมี story ของผัดหมี่ซั่ว
อืม ค่ะ
เราอย่าคิดว่ามันเป็นผัดหมี่ซั่วธรรมดาธรรมดาแต่ดูเขาบอก
ธรรมดาอืม
story มีสารนั่นสารนี่ดีต่อร่างกายยังไงกว่าจะเป็นเส้นหมี่ต้องทำยังไงกันบ้างอันนี้แหละครับเป็นเป็นเทคนิคการขายพิเศษที่ทำให้เราสนใจจากผัดหมี่ธรรมดาธรรมดารู้สึกว่าเอออยากรับประทานมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เรื่องราว ค่ะ อืม อืม